ครับมื้อนี้ก็อยู่ทางขึ้นภูเนาะครับ ภูพานคำครับเบิ่งครับเนาะ สภาพไฟป่าครับ ทุกปีครับเส้นนี้ บ่รู้ว่าเผากันจั่งใดเนาะครับ ไฟป่ามาทุกปีครับเส้นนี้ มันก็เผาแล้วมันก็ได้รับผลกระทบนะครับ สัตว์ พวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยมันก็สิตายนะครับ มีก็มีฝุ่นมีไฟเนาะครับ เฮ็ดให้อากาศมีฝุ่น pm สองจุดห้านะครับนี่ทุกปีครับ พู้นน่ะ จักว่าจุดกันเฮ็ดหยังเนาะครับโอ้ย จุดก็สิหาของป่าบ่ครับเพื่อให้ผักหวานหน่อไม้เกิดบ่ แล้วผลกระทบมันก็เป็นวงกว้างเนาะครับ มีฝุ่น แล้วก็ต้นไม้น้อยมันก็สิตายเนาะครับ ครับ ไฟตอนนี้มันก็ลามไปหลายแล้วเนาะครับนี่ มันครับเป็นวงกว้างแล้วครับเนาะ เบิ่งฝุ่นควันเบิ่งไฟเนาะครับ คลุมปกคลุมไปหมดแล้วครับแถว บ้านค้อเนาะครับ โนนโคกศิลาโนนศิลาบ่ทางหน้าเรานี่ ไหม้ทุกปีเนาะครับเส้นนี้ มันก็เกิดฝุ่นเกิดควันเนาะครับ อันตรายนะครับ คนอยู่รอบนี่แหล้วครับสิอยู่ยากเนาะครับ ไหม้ทุกปีเนาะครับเส้นนี้ ที่ว่าเพิ่นก็สิเฮ็ดแนวกันไฟเนาะครับเจ้าหน้าที่ไฟป่าเพิ่นแต่ว่าสิเอาอยู่บ่เนาะ ตอนนี้ก็กลิ่นเหม็นควันเนาะครับ รถราสัญจรก็ มีฝุ่นมีหยังเนาะครับ กลิ่นตอนนี้เหม็นคัก สัตว์เล็กสัตว์น้อยแหล้วเนาะครับมันสิตายเนาะพวกเต่าพวกอันนี้เนาะครับ ตอนนี้ที่ผมถ่ายนี่ก็ควันเหม็นคักเนาะครับนี่ลามมาแต่พู้น ตั้งแต่ทางมาจากบ้านค้อนะครับ ตอนนี้ไฟก็แรงอยู่ตอนนี้ นี่ขนาดตอนเช้าเนาะครับนี่ มันมีหมอกอยู่ครับตอนนี้มันก็ยัง ไฟยังแรงส่ำนี้เนาะนี่ผมจะบ่อยากคิดภาพเลยว่าถ้ามันแดดมานี่มันสิเป็นใดเนาะครับไฟควันน่ะ ฟังที่ผมก็คือสิเรียบร้อยเนาะครับผมโอ้แสบคอครับตอนนี้ ก็อย่าพากันจุดกันเถาะเนาะครับเนาะ ก็ผู้จุดเพิ่นก็สิหาของป่าหาหยังเนาะเราก็บ่รู้เนาะครับ บางคนเพิ่นก็อยากให้ผักหวานให้หน่อไม้เกิดมั้งฝนตกเนาะครับ แล้วผลกระทบมันก็เป็นวงกว้างจั่งซี้ล่ะครับ เบิ่งครับพี่น้องพุ่น อันนี้บ่แม่นหมอกนะครับนี่ อันนี้เป็นควันไฟเนาะครับหมอกควันไฟครับ คลุมไปทั่วเลยครับตอนนี้ไฟพันมาฮอดนี่เนาะครับ แต่หมอกควันก็มาฮอดพี่แล้วครับ คนเป็นภูมิแพ้คือผมนี่ก็ยอมอยู่แล้ว ควันไฟฝุ่นไฟนี่ แสบตาแสบจมูกเนาะครับ เหม็นไปหมดนะครับตอนนี้ ไฟอยู่ทางหลังเรานะครับ ทางนี้ก็สิเป็น โรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับอันที่ว่าทางมันบ่ลามมาดอกครับ มันมีถนนปิดกั้นอยู่เนาะครับ หมอกก็คลุมไปหมดแล้วครับนี่ตอนนี้